สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับการปลดล็อกนะครับ เครื่อง Grab Taxi Thailand นะครับ ส่งมาทำ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับ เร็วสุดไม่เกิน ห้า วันเนี่ย และนี่คือเร็วสุดแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นการปลดล็อกเครื่อง Grab Thailand นะครับ เครื่องติดหน้า Grab มานะครับ ก็ส่งมาทำกันได้นะครับ ในส่วนตรงนี้ผลงานมีมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Note สิบ นะครับ แล้วก็พวกตระกูล S นะครับ เอส สิบ นะครับ ก็ส่งมาทำกันได้นะครับ ตัวนี้เป็นคิวของ เอ่อ A เจ็ดสิบ นะครับ ส่งมาทำตัวนี้ก็ เจ็ด วันครับ ประมาณ เจ็ด วันนะครับ น้องเขารอได้นะครับ เพราะว่าเขาไปถามมาหลายที่ทำไม่ได้นะครับ ในส่วนตรงนี้ก็คือ A เจ็ดสิบ นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ส่งมานะครับ ทำเครื่องใช้งานได้ปกตินะครับ เป็นการปลดล็อกแบบถาวรนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็ส่งมาทำกันได้นะครับ นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้นะครับ เรามีประกันให้นะครับ จะส่งมาก็แจ้งนิดนึงนะครับ แจ้งพัสดุนะครับ เหมือนน้องคนนี้นะครับ อันนี้เป็นของน้องคนนี้นะครับ เขาถามมานะครับ ลูกค้าก็คือเครื่องของน้องคนนี้นะครับเขาทำนะครับ เขาถามมา อันนี้ยังไม่รู้จักกันก็คือทักมาถามว่าปลดล็อกได้ไหมนะครับ เราก็บอกปลดได้นะครับ ใช้เวลานะครับ เจ็ดถึงสิบ วันโดยประมาณนะครับ เขาก็ส่งพัสดุมานะครับ ขอที่อยู่แล้วก็แจ้งส่งพัสดุมาอย่างนี้นะครับ พัสดุควรส่งมาเป็นกล่องนะครับ อย่าใส่ซองมานะครับ แตกละเอียดนะครับ เพราะว่าไม่อยู่ที่เรานะครับ อยู่ที่การขนส่งนะครับ อันนี้เขาส่งแล้วเขาก็แจ้งเลข อันนี้เขาส่งเคอรี่มานะครับ ก็ส่งมาทำนะครับ อันนี้น้องเขารอได้นะครับ อันนี้พอเสร็จแล้วเราก็แจ้งว่าเสร็จแล้วนะครับ เหมือนตัวนี้นะครับ แจ้งไว้แล้วก็เสร็จแล้วนะครับ ก็คือตัวเดียวกันกับในวิดีโอนะครับ แจ้งน้องเขานะครับ นะครับ แจ้งให้นะครับ เราก็แจ้งเลขบัญชีนะครับ น้องเขาก็โอนเงินนะครับ เห็นยอดไหมครับ เห็นยอดนะ ผมปิดชื่อไปนิดนึง เห็นยอดนะครับ ราคาขนาดนี้เขายังกล้าโอนมานะครับ ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนนะครับ เขาก็ก็กล้าโอนมานะครับ ไอ้เครื่อง vivo ห้าหกร้อย ก็ไม่ต้องคิดมากนะครับ ก็ส่งมาทำกันได้นะครับ อันนี้นะครับก็แจ้งเขาแล้วนะครับ อันนี้ก็คือมาขอทำวิดีโอคือวิดีโอที่ท่านได้ยินตัวนี้นะครับ ก็กำลังทำวิดีโอก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็แจ้งเลขพัสดุให้ของน้องเขานะครับพอโอนเสร็จน้องเขาก็แจ้งที่อยู่นะครับ ที่อยู่เขาเนี่ยเขาส่งมาจากชลบุรีก็ชลบุรีนะครับ ก็ ต่างจังหวัดทั้งนั้นนะครับ ไม่มีการมายืนรอหน้าร้านนะครับ เพราะว่าทุกอย่างต้องใช้เวลานะครับ บางบางอย่างนะครับ ก็ มีเงินทำอย่างเดียว มีเงินทำไม่ได้นะครับ ต้องพูดอย่างนี้นะครับ ก็ต้องอยู่ที่คิว แล้วก็เวลาด้วยนะครับ ต้องใช้เวลา นะครับ ถ้าท่านได้ยินเสียงนี้แล้วนะครับ ก็นะครับ กดติดตามผลงานได้นะครับ ที่เพจแฟลชงานส่งนะครับ ก็กดติดตามได้นะครับ ถ้าท่านไม่เชื่อมั่นท่านก็เข้าไปดูที่ playlist ก็ได้นะครับ ก็จะมีวิดีโอมากมายนะครับทำจริงส่งจริงนะครับ ถ้าท่านเป็นช่างมือถือนะครับ ท่านก็ดูที่คำว่าวิดีโอนะครับ ก็ดูผลงานมากมายนะครับ ท่านก็เลือกดูเอาแล้วกันนะครับ เพจเปิดมา สาม ปีนะครับ มีความน่าเชื่อถือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ย้ำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่โกงเงินกับท่านด้วยแค่หลักพันหลักหมื่นนะครับ ถึงมากกว่านี้ก็ไม่โกงนะครับ เพราะว่างานเยอะจริงๆนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็เป็นการ รับทำแต่พัสดุนะครับ ย้ำนะครับ เพราะว่าไม่ไม่ต้องการให้ใครมายืนรอหน้าร้านนะครับ เพราะว่าต้องใช้สมาธิในการทำเครื่องลูกค้า ต่างๆนะครับ เพราะว่าบางคนมายืนชวนคุยเนี่ยก็ จะพาเสียงานไปด้วยนะครับ ก็ ได้ยินเสียงคลิปนี้แล้วนะครับ ท่านก็ส่งมาทำกันได้นะครับ ตอนนี้ก็จะมี ในส่วนของ vivo นะครับ vivo ปลดได้นะครับ เกือบทุกรุ่นนะครับ แล้วก็จะมี Realme นะครับ แล้วก็ Samsung เนี่ย Samsung จะใช้เวลา ถ้าเป็นพวก Grab Taxi ก็ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับ แต่ถ้าเป็นติดรายเดือนนะครับ ก็วันถึงสองวันนะครับ แต่ถ้าเป็น เอ ห้าสิบ หรือรุ่นใหญ่ๆ ก็จะใช้เวลาอย่างเงี้ยอย่างที่แจ้งไปก็คือ เจ็ดถึงสิบ วัน ส่งมาทำกันได้นะครับ ก็ฝากนะครับ ฝากกดติดตามเพจแฟลชงานส่งนะครับ ปลดล็อกเครื่องติดรายเดือนนะครับ ทุกรุ่น ตอนนี้ย้ำได้ทุกว่าทุกรุ่นนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็ ไม่ว่าจะเป็น เอ ห้า สองพันยี่สิบ นะครับ ตัวล่าสุดก็ที่ปลดไปก็จะเป็น Realme ซี สาม นะครับ ก็ ส่งมาทำกันได้นะครับ แต่ที่ช่วงฮอตๆตัวนี้ก็จะเป็น vivo นะครับ ปลดล็อก vivo สิบ วาย สิบเอ็ด สิบสอง สิบห้า ก็ส่งมาทำกันเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ ไม่มีอะไรนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ส่งคืนน้องเขานะครับ ขอบคุณมากครับ